ความลับของพระกรุนี้ทำไมถึงขึ้นชื่อว่าเหนียว แม้ไม่ได้สมเด็จพุฒาจารย์โตมาเสก แต่ได้ปู่ทองวัดราชโยธา คงกระพันชาตรีมหาอุดหยุดปืนในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จะเป็นพระอะไรไปดูกันครับ
และพระปริศนาของเราวันนี้ก็คือสมเด็จเขียวเหนียวจริง พระสมเด็จกรุบึงพระยาสุเรนทร์หลวงปู่ทองวัดราชโยธาต้องบอกก่อนครับว่าพระกรุนี้นับถึงปัจจุบันแล้วมีอายุราว หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ปี โดยพันตรีพญาสุเรนราชเสนาหรือพึ่งสิงหเสนีจัดสร้างขึ้นในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านนิมนต์ปู่ทองวัดราชโยธามาเป็นแม่งานในการปลุกเสกพุทธาคมพระชุดนี้เร่งได้ผงพิเศษห้าประการของเจ้าพระคุณสมเด็จที่หลวงปู่ทองรักษาไว้โดยใช้เป็นมวลสารหลักแต่ความลับที่ทำให้พระกูนี้โดดเด่นทางด้านคงกระพันชาตรีเป็นเพราะน้ำมันเสกของต้นตระกูลที่เป็นของพญาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีที่เป็นปู่ของท่านเองมีฐานะเป็นยอดขุนพลคู่ใจตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่สามรบไม่เคยแพ้ใครเป็นจอมขมังเวทแห่งวังหน้าด้วยวิชาน้ำมันเสกตามตำรับพิชัยสงครามโดยน้ำมันชนิดนี้ต้องทำโดยมิดชิดในวิสุงคามสีมามีคณาจารย์ผู้แก่กล้าในการควบคุมขณะเคี่ยวหรือเสกน้ำมันประจุพลังพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจันใบบัวปิดปากหม้อและลงอักขระเลขยันต์เพื่อให้ซึมซาบสู่น้ำมันเป็นคาถาคงกระพันชาตรีโดยเฉพาะโดยสมัยก่อนเมื่อพญาบดินทร์เดชาจะนำทัพจะต้องมีการแต่งคนด้วยน้ำมันงาโดยวิธีการกินให้ซึมซาบสู่ภายในทาตัวบริเวณกระหม่อมหน้าอกหลังสร้างความทนทานต่อของแหลมคมดาบหอกและอาวุธปืนโดยวิชานี้ถูกเก็บรักษาเป็นความลับของต้นตระกูลสิงห์สิงหเสนีฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากใช้น้ำมันแต่งทัพที่มีคุณทางด้านคงกระพันชาตรีสามารถหาใช้ได้ที่พระกู่บึงพระยาสุเรนทร์เท่านั้นครับ